สำหรับในเรื่องของสิทธิแรงงานในฟาร์มนี่นะครับโดยเฉพาะมาตรฐานข้าวยั่งยืนนั้นประเด็นสุดท้ายนี่ให้ความสำคัญมากโดยเฉพาะการใช้แรงงานในการทำนามีข้อห้ามหลายประการด้วยกัน ประการสำคัญคือแรงงานเด็กเขามีข้อห้ามว่าห้ามเด็กอายุต่ำกว่า15 ปีมาทำนาช่วยพ่อแม่เกษตรกรแล้วก็เด็กเหล่านี้นะครับต้องได้รับการศึกษาโดยเฉพาะภาคการบังคับเป็นข้อกำหนดที่ค่อนข้างสากลนะครับคือต่ำกว่า15 ปีห้ามเด็กมาทำงานในท้องนาและสำคัญมากก็คือเด็กที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีเราจะให้ช่วยทำนาได้แต่ต้องเป็นงานที่ไม่เป็นอันตรายนอกจากนั้นเขาย้ำมากครับในเรื่องของสิทธิอื่นๆแรงงานเหล่านี้เมื่อมีการว่าจ้างตามกฎหมายแล้วจะต้องได้รับค่าจ้างที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นแรงงานในประเทศหรือแรงงานต่างประเทศที่เข้ามาทำงานตามกฎหมายและก็ท้ายที่สุดแรงงานเหล่านี้ต้องมีสิทธิในการเข้าร่วมกลุ่มสมาคมต่างๆที่จะเป็นผลบวกต่อความเป็นอยู่ของแรงงานเหล่านี้เพราะนั้นในเรื่องนี้นะครับจะเน้นเรื่องของการใช้แรงงานที่ถูกกฎหมายเรื่องของสิทธิและก็ไม่เป็นแรงงานภาคบังคับ ท้ายที่สุดก็คือค่าตอบแทนต้องถูกต้อง